สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาผ่าน สุสานนะครับรองออริซ่านะครับ ผมว่าตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นจุดที่ใครๆหลายคนนะฮะสับสนงงงวยนะครับ เพราะว่ามันเปิดกล่องมั่วซั่วมากครับ มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปครับ เอามาครับ ประตูมันจะปิดอยู่นะครับ ตอนแรก เลี้ยวขวาไปครับ อันนี้ผมจะวิ่งผ่านมอนไปเลยนะครับ ถ้า ไม่รีบก็เคลียร์ไปเลยนะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ เพราะมันจะมีของให้เราเก็บนะครับ จากนั้นกระโดดลงมานะครับ เลี้ยวมาเลยนะครับ ด้านซ้าย เราจะเจอกับคล้ายๆคุกนะครับ ลูกกรงนะครับ เลี้ยวขวามาครับ ตรงนี้ มันจะเป็น ประตูลับนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นกำแพงครับ ให้เราสำรวจนะครับ แล้วมันจะเปิดออกนะครับ เข้ามาจะเจอไอ้สองหน่อนี้ครับ กระโดดหลบนะครับ ระเบิดใส่หน้าเอานะครับ เสร็จเราก็เปิดหีบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวาร์ปขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ มันจะคล้ายๆห้องเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ให้เรากลับมา ตรงนี้นะครับ หีบตรงแรกนะที่เราเห็นนะแต่เราไม่ได้เปิดครับ ให้มาเปิดหีบนี้นะครับ เราจะเข้ามาในคุกตรงนี้นะครับ เป็นลูกกรงนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ มันจะมีมอนก็เคลียร์ได้นะครับ มันมีของนะครับ เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นบันไดมาได้เลยนะครับ จะพาไปไวๆนะครับ จะไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาถึงตรงนี้นะครับ ดึงคันโยกนะครับ แล้วประตูก็จะเปิดนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปครับ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดกลับมาจะมีมอนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เปิดกล่องครับ หลายคนอาจจะงงงวยครับ ตรงนี้นะครับ แต่นี่ครับผ่านแล้วครับง่ายๆนะครับ เลี้ยวขวาขึ้นไปครับ เราจะมาถึงห้องตอนที่เรากระโดด หน้าต่างตอนแรกนะครับ เราก็กลับขึ้นไปที่ห้องบอสได้เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ easy easy นะครับ สำหรับใครที่งงอยู่นะครับ ผมหาทางผ่านไว้ให้แล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ